สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องของพลอยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพลอยจะมาเปิดใจหลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิดเข็มแรกนะคะในประเทศอังกฤษนะคะก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์นะคะให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเขามีขั้นตอนมีวิธีการอะไรยังไงกันบ้างนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะอาจจะได้เป็นวิทยาทานหรือว่าเออ มันไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่ทุกคนคิดนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพื่อนๆงั้นเราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะพลอยอะนะคะเป็น care worker care worker ก็คือคนที่ทำงานนะคะกับคนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญานะคะหรือทางร่างกายนะคะคือเรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือเขาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทีละเล็กทีละน้อยนะนะคะคือเราจะช่วยเหลือเขาในด้านของการ ทำกับข้าวนะคะอาบน้ำซักผ้าทำอาหารนะคะดูแลทำความสะอาดห้องนอนของเขาคือทุกอย่างให้สะอาดหมดจดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดเนี่ยนะคะคือปกติพวกเราก็ทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ในช่วงของโควิดเนี่ยคือจะต้อง ดูแลให้พิเศษมากยิ่งขึ้นนะนะคะแล้วงานที่พลอยทำเนี่ยคือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะคือรัฐบาลอังกฤษก็เลย มี กฎหมายออกมานะคะมีคำสั่งออกมาว่า กลุ่มที่เป็น care worker นะคะคือ กลุ่มแรกๆนะคะที่จะได้รับวัคซีนโควิด บริษัทที่พลอยทำงานอยู่นะนะคะเขาก็ส่งนะคะลิงก์ การ booking นะคะการฉีดวัคซีนโควิดมาให้นะคะซึ่ง พอเรากดเข้าไปในลิงก์เนี่ยเราสามารถเลือกวันเวลาได้เองนะคะหลังจากที่เราส่งแบบฟอร์มกลับไปหา เขาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอีเมลตอบกลับมานะคะว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยเป็นที่ไหนนะคะรวมไปถึงว่า วันที่เท่าไหร่นะคะวัคซีนเข็มแรกคือวันไหนวัคซีนเข็มที่สองคือวันไหนคือ มันจะมีหลักฐานอยู่ในอีเมลอีเมลนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเก็บไว้นะคะถ้าเพื่อนๆได้รับอีเมลฉบับนี้ค่ะ ส่วนนัดของพลอยนะคะก็คือวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะคะที่เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ หนึ่งวันเมื่อวานนี้เองนะคะวันที่ยี่สิบสองประมาณเที่ยงครึ่งนะคะก็ที่ Arkham Bar นะคะ Park and Ride นะคะที่ ข้างๆ Tesco ที่ยอร์กนะคะถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะคะพออยู่ที่ยอร์กเนาะแล้วก็ตอนที่เข้าไปเนี่ยนะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะดูแลเป็นจุดๆคือเพื่อนๆจะไม่หลง คือเขาจะคอยให้คำแนะนำนะคะเป็นอย่างดีคือเราก็ต่อ คิวรถคันข้างหน้าไปนะคะไปเรื่อยๆจนถึงที่จอดรถค่ะพอเราไปถึงที่จอดรถใช่ไหมคะทุกคน เขาก็จะให้เราอ่ะให้เฉพาะคนที่จะต้องได้รับวัคซีนนะคะ ลงไปอย่างพลอยไปกับแฟน แฟนพลอยก็จะต้องรอในรถนะคะพลอยก็ลงไปคนเดียวนะคะ ก็จะมีทางเดินคือว่าตอนที่พลอยไปถึงอ่ะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะไปทางไหน เราก็ไปเจอพนักงานแล้วกันนะคะ ที่เขาทำงานตรงนั้นนะเราถามเขาว่าของฉันไปทางไหนนะคะ แล้วเขาก็ถามพลอยมาว่าของเธอสีอะไรพลอยก็ตอบเขาไปว่า blue นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าขึ้นไปทางนี้เลยพลอยก็เดินตามทางไปนะคะ จนไปถึง โต๊ะโต๊ะหนึ่งเขาจะมี hand sanitizer วางอยู่นะคะ เราก็ใช้นิดนึงแล้วกันเพื่อความปลอดภัยบางคนก็ไม่ใช้นะคะ แล้วเราก็ไปยืนต่อคิว พอเราผ่านโต๊ะตรงนั้นไปนะคะ ก็จะเป็นห้อง ก็จะมี ห้องที่แบบว่า เขาไม่ใช่ห้องส่วนตัวค่ะ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนม่านกั้นประมาณหกห้อง คือติดติดติดกันแล้วก็คนก็เสียงดัง แล้วก็ยืนรอคิวนะคะ จนกว่าพนักงานเขาจะเรียกเราเข้าไปในห้องห้องนั้นนะคะ ก็พลอยไปยืนได้ไม่นานนะคะ ทุกคนก็ยืนไปประมาณสองนาทีเขาก็เรียกพลอยเข้าไปนะคะ ในห้องห้องนั้นนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆ เอาเป็นว่าเป็นเหมือนม่านกั้นก็แล้วกันนะคะ ก็จะมีคนในนั้นอยู่สองคนซึ่ง เป็นแขกอะนะคะ เขาโพกผ้าเนาะ คนนึงนั่งอยู่บนโต๊ะ นะคะ กับคอมพิวเตอร์นะคะ คนนี้นะคะเขาจะคอยสอบถามนะคะ สอบประวัติว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วก็นามสกุลอะไร ให้เรายืนยันที่อยู่นะคะ รวมไปถึงถามเราว่า เรา มีไข้ไหมวันนี้ เรามีอาการแพ้อะไรไหมนะคะ เรา มีแผนที่จะมีบุตรหรือว่าตอนนี้กำลังให้นมบุตรอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาถามว่า คุณจะรับวัคซีนวันนี้ใช่ไหม ซึ่งเป็นการ ได้รับคำยินยอมจากเราแล้วนะคะ เราก็ตอบเข้าไปว่าใช่ฉันต้องการรับวัคซีนวันนี้นะคะ พอ เสร็จแล้วอ่ะ ก็อีกคนนึงที่ยืนรออยู่อ่ะเขาก็บอกเราว่าเจ็บนิดนึงนะ แล้วเขาก็ฉีดนะคะ ก็พอเสร็จแล้วเขาก็จะยื่นบัตรให้เรา
ซึ่งบัตรก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวบัตรนะคะจะมีบอกชื่อของเรานะคะ แล้วก็จะมีวัคซีนที่เราได้รับนะคะ รวมไปถึง batch number นะคะ แล้วก็เป็นวันที่ที่เราได้รับวัคซีนนะคะ แล้วเราเขาก็บอกเราว่า ถ้ามาครั้งหน้านะคะ ก็ให้นำบัตรตัวนี้มาด้วยนะคะพลอยก็ ตอบเข้าไปว่าโอเค แล้วพลอยก็เดินออกมาที่รถทุกอย่างคือไวมากค่ะคุณขาตั้งแต่ ทางเข้าที่เราต่อต่อต่อคิวเข้ามาเนี่ยนะคะ จนมาถึง สิ้นสุดการฉีดยาเนี่ย คือใช้เวลาแค่สิบนาที คือเร็วมากทุกอย่างคือ organize มากนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ รวดเร็วทันใจนะคะ ไม่เสียเวลาเลยทุกคน ก็หลังจากที่พลอยเดินออกมานะคะพลอยก็เดินกลับมาที่รถนะคะก็มีความรู้สึกว่าเจ็บแขน พอมาถึงที่บ้านเนี่ยก็ รู้เลยว่า มันต้องเป็นผลข้างเคียงของยาแน่ๆคือ มันปวดแขนที่เราไปฉีดมาทั้งแขนเลยนะคะพลอยฉีดแขนซ้ายนะคะแล้วก็ คือครั่นเนื้อครั่นตัวคือปวดปวดไปหมดเหมือนจะเป็นไข้อะนะคะแต่แต่ไม่ได้เป็นไข้คือปวดระบมแล้วก็รู้สึกเหนื่อย มีเวียนหัวนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่มากนะคะพลอยก็เออรู้สึกอุ้ยในใจเราคือกูจะรอดไหมแต่ว่าพลอยก็ก็รอดนะคะ คือนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือว่ารอดนะคะก็วันนี้นะคะอาการก็คือ การปวดเมื่อยตามตัวหายไปยกเว้นแขนช่วงนี้นะคะที่ยังยังเจ็บอยู่นิดหน่อยแค่แขนเท่านั้นนะคะอยากจะส่งท้ายนิดนึงนะคะเพื่อนๆขาไม่ต้องกลัวนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นนะคะไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าไม่ได้วุ่นวายอะไรอย่างที่บางคนคิดนะคะเราอาจจะคิดมากไปเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือขั้นตอนระบบทุกอย่างคือเขาวางไว้ดีมากเลยนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพลอยก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ